ครับมาพบกันยามมื้อเช้าครับพี่น้องจากช่องหนุ่มภูพานเนาะพี่น้องเนาะ มาลงมายามด่างครับ ลงไปยามด่างอยู่ แต่ที่ผมจะพยายามเบ็ด เบิ่งด่างซะก่อนโอ้ยปลาตายคักเลยอยู่นะเมื่อคืนนี่ใส่ข้างคืนไว้เนาะพี่น้อง เบิ่งผลงานเด้อ เบิ่งผลงานเช้านี้
มีพ่อโตบ่ล่ะ
มีมันตายพูดอะด่างจมอยู่กลางพูด นั่น
ขาดนี่
หลุด <laughs>
โอ้
ถึกแล้ว ผลงานมาแล้วหนึ่งแต้ม อยู่ใต้สะพานพี่น้อง เขาเจ้าก็มาใส่ด่างคือกันเมื่อนี้พูดอะ เมืองเทิงเหมือนครับเขาเจ้าใส่ด่างอยู่ เขาก็หากินคนละทางกัน
ยังต่ำมันตัวนี้ มันง่ายไหมมันคนมันง่ายไหม
ก้อนหินตูด
อืม
แต่ว่าเฮียตัวนั้นแหละ อ๋ออย่าดึงแห้งเลย
เจ๊
เออพันข่าวแล้วคุณ <laughs>
นะ
ฮะ ถ้ามันตายว่ามันจะเอากับปลดถิ่มรถ
เออเรื่องตัวนี้
อิหยังกินวะ สงสัยเหี่ยตัวนั้นเนาะ นี่ครับพี่น้อง กำลังปลดเอา ไล่ไล่ด่างไม่ถิ่มไว้อีกก็ถืออีก ปลาหลายอยู่พี่น้อง นี่ใส่ข้างคืนไว้มันก็สิ ตายแน่รุดแน่พร้อมกันแล้วมั้ง ได้บ่ค่อยหลาย เอาคือบ่จัดข่าวมันดีๆเนี่ย
กิน
ฮะคือบ่ไล่ข่าวมันเนี่ย
โอ้ยบ่ได้ไล่งานได้กินเลย
ฮะ
ได้กินเลยไล่บ่ได้แล้ว
บ่ใส่เอาอีกเตี่ย
มันก็เบิ่งดูพุ่นน่ะ
ปลา
บ่เหียแล้ว ดูมันนั่นน่ะ
<laughs>
มันเอเออยู่ ใส่ถึงไม่เสือได้ก็เอาบ่ได้ก็บ่เอาเลย เนี่ยมันเฮ็ดเป็นสาวตกมันเอเอเลย ไล่อยู่ตอน
เลยทิมแล้วพี่น้องด่าง ปลาก็ได้อยู่พี่น้องเก็บปวดอยู่ ก็ ใส่ข้างคืนเนาะตัวตายเนี่ยแหละตัวตายตัวเป็น แต่ว่าที่แน่ๆด่างนี่ทีม
แบบนี้บ่เป็นตาใส่ข้างขึ้นเลย เนี่ยมันคือแง่งไล่แง่งจังได๋ มันเอาตะมุนนี่เรื่อยเลยพุ่นน่ะ โอ้ย
ปลา บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง หนองปลาพี่น้องเอ้ย แดดแจ่มๆเวลาประมาณ เจ็ดโมงกว่าสิเข้าแปดโมงแล้วพี่น้อง เขาเจ้าก็มาแต่เช้าเพื่อนมาหาปลา เทิง เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิไปยามเบ็ดก่อนพี่น้อง เบ็ดก็ยังบ่หลายดอกเพราะว่าเมื่อวานมันติดไปแน่ก็ติดกินเลิกแน่ก็เอาไปทั้งเบ็ดทั้งหยังก็น้อยลงน้อยลงเบ็ดก็ได้ บ่ได้ใส่เพิ่มไว้เนาะพี่น้อง เอา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้หนุ่มภูพาน สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณครับ